พูดถึงเรื่องของความตั้งใจในการเปิดคลินิกเนาะคืออย่างที่ว่าแหละคลินิกมันก็เป็นเหมือนกับธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนาะซึ่งผมเองเนี่ยไม่อยากจะให้มันกลายเป็นธุรกิจเกินไป ผมยังอยากให้คนไข้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยมีประสบการณ์ว่าเออให้เราเจอหมอเนาะแล้วหมอดูแลเรา แล้วหมอเข้าใจเราหมอใส่ใจเหมือนครอบครัวเดียวกัน ผมอยากให้ บีพราวด์ คลินิกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สองของคุณ เป็นเหมือนกับสิ่งที่ที่ที่คุณมาแล้วคุณรู้สึกอุ่นใจ มาแล้วคุณรู้สึกสบายใจ มาแล้วคุณรู้สึกว่าแบบคุณปลอดภัยอ่ะเราใส่ใจคุณจริงๆ ผมยึดจากจุดนั้นเป็นหลักในการเริ่มต้นบริหารแล้วก็พัฒนาคลินิก แล้วก็ทำมาตลอด หก ปีเต็ม ผม happy มาก เวลาที่คนไข้แวะเวียนเข้ามาทักทายในไลฟ์เนาะว่าแบบเออทำกับหมอไป สอง ปี สาม ปี หนึ่ง ปีแล้ว happy ดีแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเติมเต็มเนาะคือหนึ่งคือคุณให้โอกาสผมนะ จริงๆเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเออหมอให้โอกาสคนไข้นะทำให้คนไข้ชีวิตเปลี่ยนไปทำให้ชีวิตคนไข้ดีขึ้นทำให้คนไข้ดูดีขึ้น แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยก็เหมือนกับคนไข้ให้โอกาสผมด้วยนะ คือการที่ผมได้มายืนในจุดนี้แล้วได้ดูแลคนไข้ทุกๆคนแบบนี้มันก็เกิดจากการที่คุณแต่ละคนแต่ละคนที่เข้ามาดูไลฟ์เนี่ยให้โอกาสหมออาร์ม